เว้ากันซุมื้อจนรู้สึกดีก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนไป จากมื้อนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาเสี้ยวปี ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าทีบ่อยากชัดเจน บอกลาเปิดโตไปใส่น้ำกันกะย่านคนเห็น เธอคือเป็นจังสี ตัวกันไปเมื่อเมื่อสันติพ่อยเฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ห่วงแค้นเปิดโต เป็นคนของใจก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถือใจเขาก็เทหอไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่เป็นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย บอกลาเปิดต่อไปใส่น้ำกันกะย่านคนเห็น เธอคือเป็นจังสี ตัวกันไปมือมือสันติพ่อยเฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ห่วงแค้นเปิดต่อเป็นคนของใจก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถือใจเขาก็เทหอไป เขาสิคุยกับเฮาโดนบันได มันบ่สำคัญบ่เป็นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย เขาสิคุยกับเฮาโดนบันได มันบ่สำคัญบ่เป็นคนที่ใช่คบบ่ได้ได้แค่คุย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรได้ยินอะไรดังๆได้ไหม
สวยมากค่ะ
อีกที
สวยมากค่ะ
ก็พูดความจริงทำไม เอาเราต้องปฏิเสธใช่ไหม เราต้องปฏิเสธเหรอ
ยอมรับความจริงอะดีเลยฮะ
โอเคโอเคโอเค ไม่รู้ว่าเขาโกหกไหมแต่ว่าเราเชื่อ
เออ ร้อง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 เพลงช้าปุ๊บสวยปั๊บเลยเหรอ
อ่า
งั้นร้องทั้งสคริปต์ดีไหมอะ
เอา เขาก็อยากเต้นกันมากเนาะแต่ว่าเดี๋ยวฟังเพลงช้าอีกสักเพลงแล้วกันเนาะเพลงนี้ลำไยมีโอกาสได้ร้องในรายการ
อ๋อ โอเคฮะ
The Mask นะคะแล้วก็เป็นเพลงที่ชอบมาก
ครับผม อ่าฮะ
ชอบฟังมากๆโอเคเดี๋ยวลองฟังเวอร์ชันนี้ดูนะคะนานเท่าไหร่ก็รอค่ะ เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอ รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที เธอก็รู้ ดีเต็มอก ว่ามันเหงา สักเท่าไร เมื่อตอนเธอจากไป ไกลจริงหนอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะแนบหนาว เหงา เพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงา เพียงใดไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อยากมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงา เพียงใด ไม่ทำให้เธอใจ อ่อน ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ ขอบคุณค่ะ ต่อไปคุณเนมปีโป้
ครับผม
จะมาในผลงานเพลงไก่จ๋า
ฮะ เมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวเพราะว อยใจ ผู้หญิงก็อย่างนี้ช่างกระไร ชอบสไตล์ไวไฟสิ้นดี มา เมียพี่มีชู้
สามดีมาก
อ่ะ อ่ะ
เหมือนใส่แว่นขยาย
อาคนรู้กันสัก อยู่กันตั้งแปดเก้าปี ลูกหลายคนหน้าหมดอย่างนี้ แม่ยอดยายีแม่ผู้ดี ตีนแดง
อย่าเพิ่งตีตอนไปก่อนค่อยไม่รู้จากไหนจากไหนมาเช็คข่าวก่อนนะอย่าเอ็ดไป ชัวชัวหรือไม่ใช่ใช่หรือมัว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  พี่อาจไม่จริงก็เป็นได้ใส่ไปเธอไม่ดีนะเห็นกับตาหรือเปล่าคะมีพยานหลักฐานหรือเปล่าว่าสมมติว่ามันไม่จริงเธอก็คงจะปวดร้าวกันคนเลยนะบัดเนาเพราะเรื่องเล่าไม่ชัวร์แล้วคอยยอมซื้อออกอาการดีกว่าไหม
ใจกว่านั้น เมียพี่มีชู้ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อาคนรู้กันเกลอ สืบจนถึงเซิร์เลยช้ำสวง โอ้เคยพอไม้ไม่ใช่ประท้วง ห่วงแต่ไม่ห่วงมาพุ่มพวงดวงใจ บาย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 
เยี่ยม
รู้สึกดีสิ่งดีมาก
คืออะไร ชัวชัวหรือไม่ใช่ใช่หรือมัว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  พี่อาจไม่ดีเป็นอย่างนั้นและอีกไม่นานก็กลับมาทำเธองอนลึกโลดละพี่น่ารู้อยู่แก่ใจลิ้นกับฟันก็อย่างเหนียวอย่าไปสั่นที่ปากใครงั้นขอแต่อย่าเอ็ดไปรอเรื่องเล่าไม่ชัวร์แล้วคอยยอมซื้อออกอาการดีกว่าไหม
หักห้ามใจก็นะ เมียพี่มีชู้ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ยั่วเลยยั่วเลย อย่าเพิ่งพี่ตอนปีก่อนว่าไม่รู้จากไหนจากไหนมาเช็คข่าวก่อนนะอย่าแอบไป ชัวชัวหรือไม่ใช่ใช่หรือมัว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  อย่าลืมเต้นนะ
เมจ๋าเม พร้อมหรือยัง เตรียมตัว เพื่อนฉันคนนี้นะชื่ออีเมียหอยยา น่ารักสดใสแต่ไม่หัวใจไว้กินเพียวออกเสียงสีไหนไม่มีทางจบแค่คนเดียวเอาละคืนนี้มีสตุ้มหลิงแน่ๆเชียว
สัตว์เพียวไปแล้วมันก็เริ่มตันแรงตันน้อยอ่ะ
อยากได้แฟนก็ทำยังไงเอาไปรู้เลย
ตกอีกแล้ว คนสามก็มาคนสี่ก็มาก็ไม่ไหวเฮ้ยเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยั่วแล้ว
สีก็มาคุณไม่ไหว ใช่ไหม
ไม่ร้อนดีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย
เลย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 มันต้องอย่างนี้สิบอย เอวหมอ
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหน เมาแล้วก็เรื่องเกรงใจเพื่อนๆบ้างแหมอีเมช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามละ โอ้ยเมาแล้วกูคันหูอะไรยุกยิกไหนรู้เดี๋ยวเอาเราเพียวราดหูสักเกือบสองเกือบดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอไงโอ้หากบอกอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่แล้ว
พร้อม พร้อม เมลอนมา เมลอนดีเมลอนเมลอนเลยเมลอนดีเมลอนเมลอนเลย
สุดๆ
เมลอนดีเมลอนเมลอนเลย เมลอนดีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิโว้ย หน้าเวทีเตรียมตัวฮะ
สัตว์พี่เอาไปแล้วมันก็เริ่มตันลันแต่แต่ละมันมาคืนนี้อยากได้แฟนเราเราต้องทำยังไง
มันบอกคุณ
คนสามก็มาคนสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยเป็นไปได้ไง
คุณไม่ไหว อีเมมันเต้นยั่วแล้วบ้า
ตัวแล้วยังไง
เมลอนดีเมลอนเมลอนเลย เมลอนดีเมลอนเมลอนเลย เมลอนดีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนดีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิว่าเมลอนดีเมลอนเมลอนเลย
ไปลูกไป ไหนดีโอ้ สุดๆเออนี่นี่นี่
เมลอนดีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ย
เมลอนดีเมลอนเมลอนเลย
โอ้ ย
เมลอนดีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิว่าเมลอนดีเมลอนเมลอนเลยโอ้โห
อีกรอบมา โอ้โห
เมลอนดีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนดีเมลอนเมลอนเลย
สุดสุด
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิบอย
สู้ไม่ไหวอาจจะต้องขอลา
โอ้โหลูกเต้นขนาดนี้แดนเซอร์พี่แก่ๆทำยังไงวะเนี่ย
แดนเซอร์พี่คงต้องเกษียณอายุแล้ว
เด็กเกิดใหม่แล้วนะ ชื่อบ้า โอ้
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสันอวบอัดแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็มา ไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องราคงราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตราให้รักจริงๆเธอจะละกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกลิงไม่จริงดักมาจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนในเต็งไม่เคยได้หน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่เกลือนิ่งไว้อ่อนอิงลูกตาแล้วชอบไปละ ไม่ละละลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเออให้เมียเพลอถึงหน้า ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องหัวทุกส่วนในเต็งไม่เคยได้หน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ่อนอิงลูกตาแล้วชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเออให้เมียเพลอถึงมา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมเสื้อสัตว์อัวปากแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหม เชฟ คุณชอบมีคำมีคำผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองใครใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า อันนาภาคนอก บอกละพันคนคนคงรู้ดี รักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะน่ารักไหมพี่เชฟ slender นะโอ้โหเซ็กซี่น่าสุดน่าสิน่าดูน่าดีชีกอ เชฟ ปะเหม็นละเหม็นละนักเล่านักเล่า อารีมาสู่เขา ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ในลองหายใจออกในขณะ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า อันนาภาคนอก บอกละผ่านคนคนคงรู้ดี รักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะน่ารักไหมพี่เชฟ slender โอ้เซ็กซี่น่าสุดน่าสุดน่าดูน่าดีชีกอ เชฟ มิลามิลานักเรานักเรา อารีปาสู่เขา ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่เขา ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟปะ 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 เชฟปะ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 เชฟปะ เขาแค่ผู้สาวขาลองบอกเป็นผู้สาวขาเรบอกได้ขยันมันเพียรและบอกการสิเขียนยังได้ยืมหมู่ กันบอกกันบ้านบอกเคยมีพอสอบสิเอาบันไดยังบอกเอาเอาหูวันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั่นเป็นบุญบางทีไม่ชอบแน่มาซ้ามาง่ายอยู่ไกลไกลหัวใจอย่างน้องนี้ก็มีแหง ผู้ว่าอายไม่เขาน้องก็สิบอกขอแข่งบอกสิไปแต่ว่าน้องขอ standby ช่วยหน่อยมาสอบเบิกอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บอกบอกได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวแค่รอ อยากเป็นผู้สาว ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่เดินทางมาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะวันนี้กับงานมินิมอเตอร์โชว์นะคะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้ากรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลสาขาปิ่นเกล้านะคะแล้วก็บริษัท พี พี Dragon Organize อ่า Organizer จำกัดนะคะแล้วก็ค่ายรถยนต์ทุกๆค่ายเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือกับลำไยไหทองคำ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าวว้าวสวัสดีทุกท่านครับโอ้โหโอ้ยโอ้ยเมา เมารถไม่เท่าไหร่เมาเอวสิ ทำยังไงดีอะเมาเอวถอนไม่ขึ้นเลยนะครับวันนี้โอ้โห ละเดี๋ยว แต่ละคนนี่สลายโตกันแล้วเหรอ คือจะบอกเลยวันนี้สนุกมากครับคุณลำไยนะครับวันนี้เห็นแฟนคลับกันมาที่แบบเซ็นทรัลปิ่นเกล้ากันรู้สึกไงบ้างวันนี้ครับที่เจอแฟนคลับ
ค่ะ ดีใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ที่ทุกคนมา
อ่าฮะ
ร่วมชมมินิคอนเสิร์ตแล้วก็มาร่วมงานพวกเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ใช่แล้วแล้ววันนี้เป็นงานรถยนต์เนาะวันนี้มีค่ายรถดังเยอะมากถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ถามคุณลำไยนิดนึงนะถ้าเปรียบตัวเองนะเป็นรถสักหนึ่งแบบหนึ่งประเภทหนึ่งแบบอะเปรียบตัวเองเป็นแบบไหน
ค่ะ เปรียบตัวเองเป็น
เป็นรุ่นไหนเช่นไฟฟ้าไฮบริดหรือจะเป็นไซแบบสันดาบเครื่องยนต์
เอ่อเป็นไฮบริดดีกว่า
ไฮบริดนี่
เออ
มีความรู้ผสมนะครับ
<laughs> เป็นผสมผสม
ผสมผสมนะครับคือในในปัจจุบันนี้ค่ายรถเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรามีแบบกิจกรรมความสนุกเนี่ยให้คุณได้ลูกค้าทุกคนได้แคมเปญพิเศษไปเนาะทั้งส่วนลดเป็นแสนเลยในงาน
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับแล้ววันนี้มางานรถทั้งทีเราจัดยาวเจ็ดวันนะครับ
อ่านะคะ
วันนี้วันแรกก็ถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
สิบเอ็ดเลยใช่ก็เลยวันนี้อยากจะให้นะคะน้องลำไยเนอะฝากเชิญชวนนะคะเอ่อหลายๆท่านให้แบบว่ามาเดินร่วมงานกัน
ค่ะก็สำหรับใครที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดตอนนี้อยู่ทางบ้านนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถมาร่วมงานได้นะคะ
ค่ะ
งานจริงๆ คือจัดกันแบบอบอุ่นมากนะคะ แล้วก็มีรถให้เลือกชมกันหลากหลายมากๆเลยใครที่กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะได้รถแบบไหนนะคะ
ครับ
ก็มาดูมาชมมันก่อนได้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่วันนี้มาแล้วอยากจะมาอีกนะคะ
ค่ะ
ก็เรียนเชิญมาได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ใช่แล้วอ่ะ
อ่ะผลงานตอนนี้เราเห็นโอ้โห on tour คอนเสิร์ตตลอดเลยจะบอกว่า
เยอะมาก
Happy birthday to
ได้อยู่
ขอบคุณค่ะ
you
ขอบคุณนะคะ
เพิ่งผ่านวันที่สามตุลานะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ครบสิบเก้าพอดี
ที่ผ่านมา
เออ
ใช่ บ้าจริงจริงๆสิบเจ็ดนะสิ
คือบอกว่าเพิ่ง Happy Birthday มาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับของขวัญความสุขก็เพียบอยู่แล้วแล้ววันนี้เรามาเจอ
ค่ะ